ตำนานเรื่องท้าวผาแดงนางไอ่คำ มีตำนานหลายเรื่องของเมืองอีสานที่เกี่ยวข้องกับพญานาค ที่มีบันทึกเป็นหนังสือเล่มก็มี หรือเป็นเรื่องซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานสืบต่อกันมาแบบปากต่อปากหลายชั่วอายุคนก็มี ตัวต้นเรื่องของตำนานท้าวผาแดงนางไอ่หรือนางไอ่คำเป็นราชานาคชื่อสุทโธนาค ซึ่งมักจะเรียกกันว่าเจ้าพ่อพญาศรีสุทโธนาค เจ้าพ่อนาคองค์นี้มีผู้เคยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นมนุษย์มากกว่านาค คงจะเป็นเจ้าเมืองหรือผู้ปกครองหัวเมืองสมัยโบราณ และคงจะเป็นเจ้าเมืองผู้มีความเก่งกล้าสามารถมาก เมื่อชาวขากุลาจากประเทศอินเดีย มาเสาะแสวงหาเกลือสินเธาว์ในภาคอีสานของไทยในสมัยนั้น เพราะเกลือเป็นสิ่งจำเป็นและหาได้ยาก อาจจะมาพบกับชนเผ่าที่เจ้าพ่อพญาศรีสุทโธปกครองอยู่ เมื่อชาวอินเดียดังกล่าวนำเอาลัทธิเทวนาคีเข้ามาเผยแพร่ จึงทำให้คนเก่งกล้าสามารถอย่างเจ้าพ่อพญาศรีสุทโธตามลัทธิเทวนาคี กลายเป็นพญานาคขึ้นมาก็ได้ จากประวัติศาสตร์และโบราณคดี รวมทั้งหลักฐานที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียง ซึ่งมีอายุประมาณ 5,000 ถึง 7,000 ปี แสดงให้เห็นว่าดินแดนอีสานโบราณจะต้องมีความเจริญรุ่งเรืองมาก มนุษย์ที่ปกครองบ้านเมืองอยู่ในขณะนั้น อาจจะมีผู้ใดผู้หนึ่ง คือเจ้าพ่อพญาศรีสุทโธนาคก็เป็นได้ สำหรับตำนานย่อของเรื่องท้าวผาแดงนางไอ่คำมีผู้รวบรวมไว้ดังนี้ เมืองสุวรรณโคมคำหรืออีกชื่อหนึ่งว่า เมืองเอกชัตถีตา ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเมืองหนองแส เมืองนี้มีพญาขอมเป็นผู้ปกครอง มีนางจันเป็นมเหสี มีธิดาสาวสวยคนหนึ่ง ชื่อว่านางไอ่คำ พญาขอมมีน้องชายสองคน คนหนึ่งได้ไปครองเมืองเชียงเหียน ส่วนอีกคนหนึ่งให้ไปครองเมืองสีแก้ว มีหลานสามคน ให้ไปครองเมืองฟ้าแดด เมืองหงและเมืองทองตามลำดับ นางไอ่คำธิดาสาวของพญาขอมนั้น เมื่ออายุได้15 ปี มีความงามเป็นที่ลือเลื่องไปทั่วทุกทิศ จนกระทั่งไปเข้าหูของท้าวผาแดง แห่งเมืองผาโพง กิตติศัพท์ความงามของนางไอ่คำนั้น เร้าใจท้าวผาแดงให้อยากพบอยากเห็น และอยากผูกสมัครรักใคร่ด้วย จะรอไปสู่ขอเป็นทางการก็ไม่ทันใจ จึงขี่ม้ามายังเมืองเอกชทีตา หาอุบายลักลอบเข้าไปในวัง และได้พบกับนางไอ่คำตามความปรารถนา นางไอ่คำเมื่อได้พบกับท้าวผาแดงก็เกิดความรักชอบ จนคนทั้งสองลักลอบได้เสียกัน ท้าวผาแดงให้คำสัญญากับนางไอ่คำไว้ว่า จะมาทำพิธีสู่ขอและแต่งงานกันตามประเพณีในไม่ช้านี้ แล้วท้าวผาแดงก็อำลาจากนางไอ่คำกลับไปยังเมืองผาพง ยังมีเมืองอีกแห่งหนึ่ง ชื่อเมืองศรีสัตนาคณหุต มีสุทโธนาคปกครองเมือง มีโอรสชื่อพังคี สุทโธนาคนี้อพยพมาจากหนองแส เพราะผิดใจกับสุวรรณนาคผู้เป็นสหายเนื่องมาจากการแบ่งเนื้อเม่น คือสุทโธนาคไม่พอใจเพราะได้ส่วนแบ่งน้อย เข้าใจผิด คิดว่าสุวรรณนาคเล่นไม่ซื่อจนเกิดการทะเลาะกันเป็นสงครามใหญ่ เดือดร้อนถึงพระอินทร์ต้องส่งเทพบุตรลงมาห้ามศึก เมื่อพญาสุทโธนาคกับพญาสุวรรณนาคยอมหย่าศึกตามคำไกล่เกลี่ยของเทพบุตรแล้ว เทพบุตรก็แบ่งเขตให้ทั้งสองฝ่ายอยู่คนละฝั่งของหนองแส ให้พญาสุทโธนาคครองฝั่งเหนือและตะวันออก ส่วนพญาสุวรรณนาคให้ปกครองฝั่งใต้ นาคทั้งสองจึงต่างคนต่างขุดคลองจากหนองแสลงสู่ทะเล โดยพญาสุวรรณนาคขุดแม่น้ำน่านหรือโพระมิงตั้งเมืองนันทบุรี ส่วนพญาสุทโธนาคขุดแม่น้ำโขงและตั้งเมืองศรีสัตนาคณหด ครั้นถึงกลางเดือนหกพญาขอมซึ่งครองเมืองสุวรรณโคมคำหรือเมืองเอกชัตถีตาจะทำบุญบั้งไฟ จึงมีใบบอกบุญไปยังหัวเมืองต่างๆที่เป็นบริวารให้ทำบั้งไฟไปร่วมจุดในงานท้าวผาแดงแห่งเมืองผาพงไม่ได้รับใบบอกบุญแต่ได้ทราบข่าวจึงจัดบั้งไฟหมื่นไปร่วมทำบุญด้วยเพื่อผูกสัมพันธไมตรีท้าวผาแดงนั้นเคยลอบรักสมัครสมานกับนางไอ่คำธิดาสาวสวยของพญาขอมและรับปากว่าจะมาสู่ขอเพื่อแต่งงานตามประเพณี แต่ก็ยังไม่ได้ทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้แม้กระนั้นการนำบั้งไฟมาร่วมงานบุญที่เมืองเอกชัตถีตาครั้งนี้ก็ได้รับการต้อนรับจากพญาขอมและนางไอ่คำเป็นอย่างดี ในการจุดบั้งไฟพญาขอมให้มีการพนันกันว่า บั้งไฟของใครชนะจะได้ทรัพย์สมบัติและนางสนมกำนันเป็นรางวัลสำหรับท้าวผาแดงนั้นมีพิเศษกว่าคนอื่นถ้าบั้งไฟของท้าวผาแดงชนะพญาขอมจะยกไอ่คำให้ จะเป็นเพราะพญาขอมเกิดชอบใจท้าวผาแดงหรือแอบรู้มาว่าท้าวผาแดงกับธิดาสาวสวยมีสัมพันธ์กันอยู่ก็มิทราบได้ เมื่อการจุดบั้งไฟเป็นไปตามเวลาและตามลำดับปรากฏว่าบั้งไฟของเมืองต่างๆพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสวยงาม ส่วนบั้งไฟพญาขอมผู้เป็นเจ้าภาพไม่ยอมขึ้น และบั้งไฟของท้าวผาแดงก็แตกกลางบั้งไม่ยอมขึ้นเช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนี้พญาขอมก็ทำเฉยเสียไม่ยอมให้รางวัลแก่เจ้าเมืองผู้เป็นเจ้าของบั้งไฟที่จุดแล้วขึ้น บรรดาเจ้าเมืองต่างๆจึงพากันกลับเมืองโดยมิกล้าทวงสัญญาท้าวผาแดงก็กลับเมืองผาพงพร้อมกับความผิดหวังและความทุกข์ระทม เพราะบั้งไฟแตกและไม่ได้นางไอ่ งานบุญบั้งไฟครั้งนั้นท้าวพังคีลูกชายพญาสุทโธนาคไม่ได้นำบั้งไฟมาร่วมด้วยเนื่องจากไม่ได้เป็นเมืองบริวารของพญาขอม แต่ก็ได้แปลงกายมาร่วมงานด้วยเมื่อได้เห็นความสวยงามของนางไอ่คำก็เกิดความหลงรักแต่ไม่มีโอกาสเข้าใกล้นางได้ จึงเก็บงำเอาความรักนั้นกลับบ้านไป บัดนี้นางไอ่คำจึงมีผู้ชายมาหลงรักในเวลาเดียวกันถึงสองคน เมื่อท้าวพังคีกลับไปถึงเมืองศรีสัตนาคณหดแล้วก็ไม่เป็นอันกินอันนอนเฝ้าแต่คิดถึงนางไอ่คำธิดาของพญาขอม ในที่สุดก็กราบลาพญาสุทโธนาคผู้บิดาเพื่อจะไปหานางไอ่คำ ฝ่ายพญาสุทโธนาคได้ห้ามปรามเอาไว้แต่ท้าวพังคีก็หาเชื่อฟังไม่ เมื่อมาถึงเมืองเอกชทีตาแล้วท้าวพังคีก็หาทางที่จะเข้าไปหานางไอ่คำให้ได้ จึงแปลงกายเป็นกระรอกดอนหรือกระรอกเผือกส่วนบริวารก็แปลงกายเป็นสัตว์ต่างๆติดตามกระรอกดอนเข้าไป กระรอกดอนพังคีแขวนกระดิ่งทองไว้ที่คอเพื่อให้เกิดเสียงดังจะได้เป็นที่สนใจของนางไอ่คำได้ปีนป่ายกระโดดไปตามต้นไม้ใกล้ปราสาทของนางไอ่คำสายตาก็สอดสายหานางไอ่คำจนแทบไม่กระพริบตา ฝ่ายนางไอ่คำเห็นกระรอกดอนสีขาวปลอดไปทั้งตัวก็นึกอยากได้ จึงไปตามนายพรานมาจับกระรอกดอนนายพรานพยายามจับเท่าใดก็จับไม่ได้เพราะกระรอกดอนฉลาดและว่องไว ในที่สุดนายพรานก็ยิงกระรอกดอนด้วยธนูก่อนตายกระรอกดอนได้อธิษฐานว่า ขอให้เนื้อของข้าจงมีรสอร่อยและมีพอกินแก่คนทั้งเมือง เมื่อกระรอกดอนตายแล้วชาวเมืองก็พากันมาแบ่งเนื้อเอาไปกินยกเว้นแม่ไม้เพราะเขาถือว่าไม่ได้ช่วยราชการไม่มีสิทธิ์ได้กิน ฝ่ายบริวารของท้าวพังคีเมื่อเห็นเจ้านายของตนเสียทีถูกฆ่าตายไปแล้วก็รีบกลับไปบอกพญาสุทโธนาค พญาสุทโธนาคได้ทราบเรื่องก็โกรธแค้นมาก จึงเกณฑ์ไพร่พลนาคนับหมื่นเพื่อกรีธาทัพไปถล่มเมืองพญาขอม ทั้งประกาศว่าใครที่กินเนื้อท้าวพังคีต้องฆ่าให้ตายทั้งหมด เมื่อจัดขบวนทัพแล้วกองทัพพญานาคจึงกรีธาทัพมุ่งสู่เมืองพญาขอมโดยมิชักช้า วันเดียวกันนั้นเองท้าวผาแดงซึ่งรักนางไอ่คำจนทนอยู่ไม่ได้ จึงรีบขึ้นม้าบักสามจากเมืองผาพงมุ่งสู่เมืองเอกชทีตา เมื่อมาถึงนางไอ่คำก็ต้อนรับด้วยความดีใจพร้อมทั้งจัดอาหารมาเลี้ยงเมื่อท้าวผาแดงรู้ว่าอาหารที่นำมาเลี้ยงนั้นเป็นเนื้อกระรอกก็ไม่ยอมกิน แล้วบอกนางไอ่คำว่ากระรอกตัวนี้ไม่ใช่กระรอกธรรมดาแต่มันเป็นท้าวพังคีแปลงกายมา ใครกินเนื้อกระรอกนี้จะต้องตายเพราะบ้านเมืองจะถล่มทลาย ครั้นพอตกกลางคืนกองทัพพญานาคก็มาถึงเมือง ธรรมดาพญานาคนั้นจะไปไหนก็ต้องเลื้อยไป ตัวนาคใหญ่แผ่นดินจึงสะเทือนเลื่อนลั่นโครมครามไปทั่วผู้คนชาวเมืองต่างพากันตกใจกลัวและถูกไพร่พลทหารบริวารนาคฆ่าตายไปเป็นเบือ ยกเว้นแต่พวกแม่ม่ายซึ่งไม่ได้กินเนื้อกระรอกเท่านั้น ที่อื่นถล่มทลายเป็นทะเลไปหมดสิ้นแต่ที่อยู่ของเหล่าแม่ม่ายไม่ถล่มไปด้วยจึงกลายเป็นดอนแม่ม่ายมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อภัยมาถึงตัวอย่างรวดเร็วเช่นนี้ท้าวผาแดงจึงให้นางไอ่คำเตรียมข้าวของบางอย่างที่พอจะนำติดตัวไปได้เช่นแหวนค้องและกลองประจำเมืองแล้วจึงพากันขึ้นม้าควบม้าบักสามหนีออกไปจากเมืองทันที ฝ่ายพญานาครู้ว่านางไอ่คำหนีจึงติดตามอย่างไม่ลดละแผ่นดินก็ถล่มไปไม่หยุดนางไอ่คำต้องโยนของและกลองทิ้งสุดท้ายก็โยนสิ่งของทิ้ง เพราะเข้าใจว่าพญานาคตามมาเอาของเหล่านั้นทั้งลำบากในการถือด้วยแต่พญานาคก็ยังคงติดตามไปอย่างไม่ลดละม้าบักสามวิ่งนานเข้าก็ค่อยๆหมดแรงอ่อนล้าฝีเท้าอ่อนกำลังลง พญานาคจึงตามมาทันแล้วใช้หางตวัดรัดเกี่ยวตัวนางไอ่คำลงมาจากหลังม้าส่วนท้าวผาแดงก็ควบม้าหนีต่อไป แทนที่จะหยุดเพราะได้ตัวนางไอ่คำไปแล้วแต่พญานาคก็ยังตามไปอีกนั่นเพราะท้าวผาแดงมีแหวนของนางไอ่คำติดตัวไปด้วย ท้าวผาแดงจึงทิ้งแหวนเสียตัวเองจึงปลอดภัย ฝ่ายพญานาคเมื่อได้ของทั้งหมดของนางไอ่คำมาแล้วพญานาคก็อุ้มนางไอ่คำกลับสู่บาดาล และให้นางไอ่คำอยู่ที่เมืองบาดาลไปก่อน จนกว่าพระศรีอานจะมาตัดสินว่าใครควรจะเป็นสามีของนางอย่างแท้จริงซึ่งไม่รู้ว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อใด ฝ่ายท้าวผาแดงหนีรอดไปถึงเมืองผาพงได้แล้วแต่เพราะความเสียใจที่ต้องเสียหญิงคนรักไปต่อหน้าต่อตาจึงอธิษฐานต่อเทพพยดาว่าจะขอตายเพื่อไปต่อสู้กับพญานาค เมื่อได้ตายสมใจแล้วท้าวผาแดงก็รวบรวมผีเป็นกองทัพโยธากรีธาทัพไปรบกับพญานาคได้ต่อสู้กันอยู่นานจนน้ำในบึงในหนองขุ่นข้นดินบนบกกลายเป็นฝุ่นตลบไปหมด ร้อนถึงพระอินทร์ต้องลงมาระงับศึกให้พวกผีกลับเมืองผีให้นาคครอบครองบาดาลตามเดิมห้ามมิให้มารบรากันอีกบ้านเมืองจึงสงบลง สิ้นตำนานเรื่องท้าวผาแดงกับนางไอ่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพญานาคเพียงเท่านี้